นอกเหนือจากมุมสนุกสนานหรือต้องเฮฮาทุกวินาทีเนี่ยมุมอื่นๆของปิงปองเป็นคนยังไง
มุมคนอื่นอะเห็นหนูว่าสนุกสนานตั้งแต่หนูขายของแล้วนะคะนางก็ชอบมาถามว่าแบบเฮ้ยคืนนี้ไปไหนไปกินเหล้าไหนอย่างเงี้ยทั้งทั้งที่มุมของชีวิตหนูว่าตื่นมาเนี่ยหนูไม่เคยมีวันไหนหนูอยากจะไปร้านเหล้าไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับใครเลย
ค่ะ
เรื่องที่เป็นแบบความทุกข์ความเศร้าในชีวิตของเรามีอะไรบ้างที่จะเศร้าและร้องไห้
คิดถึงก็คือคิดถึงพ่อ
อืม
ซึ่งมันก็ผ่านเวลามานานมากเลยนะคะแต่มันก็มันก็จะมันจะมีคิดถึงบ้างอะไรเงี้ยค่ะหรือบางที แค่ฟังเพลงเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้กระทบใจอะไรเงี้ยก็ก็ร้องไห้ได้ง่ายง่ายหนูเป็นคนร้องไห้ง่ายมากอยู่แล้ว
อันนี้ซึ่งคนอื่นไม่รู้รับรอง
อืม
หรอ
พี่เชื่อว่าทุกคนจะต้องมองปิงปองว่าปิงปองไม่ใช่คนร้องไห้ง่ายเออ
ทุกคนคิดว่าหนูหัวเราะอย่างเดียว
บ้าแล้วหนูร้องไห้สุดๆหนูร้องไห้สุดๆร้องไห้บ้าๆบอๆเพลงเนื้อหาไม่ได้เกี่ยวกับเราเลยที่ร้องเข้าไปในหัวใจไม่ได้มีส่วนอะไรเกี่ยวข้องอะไรกับเขาน้ำตาไหลได้
ร้องไห้กับเรื่องอะไร อืมอืมแต่อันอันนี้เข้าใจได้นะพี่พี่พี่
อืม อืมอืม
ใช่
ว่ามันมันเป็นความดื่มด่ำบางครั้งการที่เราน้ำตาไหลกับบางมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นบังเอิญมากระทบปมอะไรในใจมีไหม
อืม
นี่เหมือนนี่เหมือน
โอ้มันนักจิตวิทยากำลังแบบว่า
session เลยเนาะเหมือน session
ดีได้ค่ะดีได้หนึ่งร้อยครั้งที่ร้องไห้อะ
ค่ะ
ร้องไห้เพราะเสียใจอะ ไม่ถึงไม่ถึงสิบครั้งได้เลยอะ
อืม
ส่วนเก้าสิบครั้งเนี่ยจะเป็นร้องไห้ที่มันปิติอะ
มีเหงาถึงขั้นร้องไห้ไหมคะ
มีเหงามีมีซึมซึมบ้างที่กรี๊ดอะค่ะที่กรี๊ดแบบอ้ายทำไมไม่มีผัว อย่างเงี้ย
นี่คือเหงาเหรอ
คือมันมันรู้สึกว่ามันมันผิดอะไรเหมือนกันแต่ว่ามันน้อยมากอันนี้คือเรื่องบ้าๆบอๆพอสักพักหนึ่งก็แบบ ฉันชอบอยู่คนเดียวสุด
เออ
แล้วจริงๆชอบอยู่คนเดียวหรือเปล่า
ๆคือสวิง ชอบมากค่ะ
อืม
ชอบอยู่คนเดียวชอบชอบความคล่องตัวจริงๆ
อืมอ่ะเมื่อเราคุยไปเรื่อยๆแล้วเราได้ยินเสียงตัวเองพูดเรื่อยๆเราอาจจะค้นพบว่าจริงๆเราไม่ได้อยากมีแฟนก็ได้นะ
ค่ะ
ใช่
นี่ไงเห็นปะพี่ถึงได้บอกว่าหนูเป็นคนที่แบบหนูไม่เอาไม่เอาใครอะ
แต่น้อยใจแต่ก็น้อยใจงงปะเป็นอะไร
แต่ก็แค่อยากใช้คำว่าแฟนกับใครสักคน
ก็อยากมีเพราะว่ามันไม่เคยแบบเหมือนคนไม่เคยกินจระเข้ก็อยากรู้เนื้อจระเข้มันเป็นยังไงเขาบอกว่ามันเหมือนไก่มันไม่เคยมีผัวไงก็ไม่รู้ว่าไก่กับจระเข้มันเหมือนกันยังไงคะ
อ่ะงั้นงั้นงั้นย้อนหลังกลับไปในแบบในเวลาที่เราไปชอบใครเข้าอ่ะอย่างตำนานคุณพญาไทนี่คือยังไง
โอ้แต่ ค่ะ
ตอนนั้นเรียนไทยวิจิตรศิลป์ ประมาณถ้าเทียบเท่ากับประมาณมสี่มห้ามหกอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ก็คือขึ้นรถไฟเราเห็นผู้ชายคนนี้ผมลากไซเซ็ตซอยเหมือนบานบอลบางบางแก้วคนนี้ดูดีใส่
อืมอืม ค่ะค่ะ
ใส่เสื้อเชิ้ตใส่สแล็กดูสะอาดดูสะอาดที่สุดในรถไฟเราเลย
ค่ะ
แต่เราดูสกปรกที่สุดในโบกี้นั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจอหลายครั้งมาเป็นเกือบจะปีแล้วเนี่ยก็เลยเอาตัดสินใจว่าฉันจะดูซิว่าเธอเป็นใครเธอไม่ใช่ผีใช่ไหมฉันเห็นเธอคนเดียวในโบกี้หรือเปล่าก็เลยไปส่งนางดูซิว่านางลงที่ไหน
ส่งยังไงคะ
สะกดรอยตามนั่นแหละ
ใช่เราลงมักกะสันนางลงพญาไท
อ่า
พอนางลงปุ๊บหนูตามเลยนางทำงานที่ไหนแต่ว่าตามแบบมีมีสตินะไม่ได้ตามแบบ อย่างงี้นะไม่ใช่โรคจิตนะไม่ใช่ว่าอยากเอาเอาเครื่องเพศไปสีข้างขาเขาคือไม่ใช่อย่างนั้น
อ๋อไม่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 โรคจิตบ้าง
นางจอดซื้อน้ำส้มหนูซื้อเลย
ค่ะ
นี่คือโอกาสที่หนูได้คุยกับเขาหนูบอกว่าหนูเอาขวดนึงนางบอกเอาขวดนึง
ค่ะ
นางหันมาพูดกับหนูนางบอกว่า เอาก่อนเลยครับ หนูดีใจมากหนูดีใจทั้งวันหนูยิ้มหนูกลับบ้านหนูโอ้โหแต่วันนั้นทั้งวันยิ้มสนุกสนานได้คุยกับเขาได้
ไม่ไม่เพราะเขาบอกว่าเอาก่อนเลยครับแล้วเราตอบไหมพูดต่อไหม
ชอบอยู่แล้ว ค่ะจำไม่ได้ด้วยว่าอะไรแต่มันก็คือแบบนั่นคือน้ำเสียงเดียวที่ได้รู้สึกว่าเรากับเขาได้คุยกัน
หนูเป็นคนหวังน้อยมากจริง
ใช่นี่หนูมีความสุขมากเนี่ยหนูชอบคนง่ายมากไปขายของที่ตลาดลาดกระบัง
ๆค่ะค่ะ ค่ะ
ขายอยู่ดูได้ค่ะดูได้ค่ะ มองผู้คนมีคนสูงเดินมา คนนี้คุ้นๆนะใครเนี่ยมากับเมียนะ
อ๋อ
ก็คือคุณพญาไทว้ายพญาไทจะไปบอกใครพญาไทก็ไม่มีใครรู้จัก เฮ้ยพญาไท ไปบอกเพื่อนว้าย
แต่เขามากับแฟนแล้ว
ชีมากับแฟน
ค่ะ
จบ
จบก็คือจบไป
แล้วแล้วเขาจำหนูได้ปะ
ก็จะมาจำได้อะไรอ่ะเขาไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำ เขาไม่รู้ เขาจะหนูกรีดเขาว่าหนูเจอเขาอีกครั้ง
อ่ะสสรุปเรื่องนี้คือไม่เคยรู้จักกัน
หนูแอบชอบเขาฝั่งเดียวแบบจึ้งๆ
คุณพญาไทก็ยังไม่เคยรู้ตัวเลย
เขาอยู่ไหนอ่ะ ชีพญาไท
ไม่มีไม่มีรายการที่ไม่มีเซอร์ไพรส์เอาคุณพญาไทมาไม่มี
มีไหมอ่ะ มันยากมากเลยอยากเจอเขาอีกครั้งมาก
อ่ะถ้าเกิดเขาดูอยู่อ่ะพูดอะไรกับเขาหน่อย
เธอมีลูกหรือยังฉันอยากซื้อชุดเด็กให้เธอจังเลยอ่ะ เมียเธอคลอดง่ายไหมอ่ะขอให้คลอดง่ายๆนะเนี่ย
โอ้ยด้วยความหวังดี
ชอบคนง่ายมาก คนข้างบ้านเป็นเด็กหล่อมากเพราะว่านางนามสกุลปาทานเหมือนโอ๊ตปราโมทย์ ไม่รู้เป็นญาติกันหรือ
อ๋อ
มันก็จะเป็นแบบมีลักษณะคล้ายๆแขกขาวนิดๆอ่า
เปล่า ใช่บ้านชีขายเนื้อบ้านเราจะตื่นพร้อมกับเสียงคางวัวคือนางจะเชือดวัวเพื่อ แล้วตื่นเลยอย่างเงี้ยตื่นตื่นตื่น
เสียงได้บรรยากาศ
ชีตื่นชีตื่นชีอาบน้ำชีอาบน้ำอย่างเงี้ย แล้วรักเขามากพี่แม็กคนเนี้ยเขาจะชอบมาคุยกับอาเราเพราะอาเราจะคุยเรื่องรถมอเตอร์ไซค์เหมือน feel เด็กแว้นอย่างเงี้ยค่ะทุกครั้งที่นางมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราจะเก่งมากเราจะแบบ
ทำเป็นไม่สนใจ
คือเชิด ทำไมไม่สนใจตาเนี่ยมองทีวีที่กำลังเปิดอยู่จอแก้วทีวีจอแก้วแต่ไม่มองว่าใครอยู่อะไรในเลนมองแค่เงาสะท้อนที่เห็นเขาอยู่ตรงริมถนนที่คุยกับอาอยู่ทำไมเธอหล่อจังแต่คนอ่ะเข้าใจว่าเราอ่ะมองทีวีว่าเราสนุกกับเนื้อหาไม่ฉันมองเธออย่างเดียวว่าเธอมองทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยคือ
ค่ะ
แอบรักเขา
แต่ขนาดเป็นเพื่อนข้างบ้านแท้ๆเราไม่มีโอกาสที่จะเป็นเพื่อนกับเขาเลยเหรอ
ไม่มี
มันสวัสดีกันก็แค่แบบสวัสดีครับ
อืม
ไม่หนูเก่ง พอหนูเจอคนที่ชอบหนู
เอ้ยมันก็ไม่ขนาดนั้น
ไม่เป็นตัวเองค่ะ ไม่ค่อยเป็นตัวเองกับคนที่ชอบได้เลยค่ะอย่างนี้มันเขินอ่ะมันไม่รู้จะทำยังไงกับเขาอย่างเงี้ยค่ะ
พูดปกติไง
เออไม่รู้จะพูดอะไรแต่ใช้วิธีร้องเพลงจีบ
ร้องเพลงจีบค่ะ
น่ากลัวกว่าอีก พี่ว่าน่ากลัวกว่าอีกคือขนาดคุยเฉยๆ
ฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
เมื่อก่อนแบบว่าพี่โอเสกสรรดังเนาะ
เออเออเออค่ะ
ก็คือว่าเราอะทำครัวอยู่ข้างหลังกุ๊กกิ๊กกิ๊กแล้วถ้าเราได้ยินเสียงกระทะข้างๆบ้านนางอะหนูเหยียบนี่เลยนะเก้าอี้ซักผ้าแล้วก็มองค่อยๆมองเงี้ย
ค่ะค่ะ ค่ะ
นางปะวะพอเห็นผมสั้นๆนาง อยากจะบอกเธอว่ารักล้างจานแล้วรอให้นางได้ยิน
ค่ะ โอ้แล้วเป็นไงคะ feedback เป็นยังไงบ้าง
เงียบ
ก็เงียบนะดูนางปิดประตูนางปิดอะไรก็คือหายไปหมดเลย
ได้ยินแต่เสียงกระทะกับเสียงคางวัวนะ
ใช่คือมันแอบคนมันแอบรักคนเยอะมากค่ะ
เหนื่อยนะแอบรักเขาเยอะๆ
มันก็ไม่มีความประสบความสำเร็จสานสัมพันธ์คนไม่เก่งพอโตมาก็เลยรู้สึกว่าการแอบรักเป็นเรื่องไร้สาระสุดๆ
ถ้างั้นแปลว่าในชีวิตนี้ไม่เคยเฉี่ยวเข้าใกล้กับคำว่าแฟนเลยเหรอ
ไม่มีเป็นศูนย์ค่ะ
เคยเดทไหม เคยไปดูหนังกับผู้ชายสองต่อสองกินข้าวกับผู้ชายสองต่อสองคุยโทรศัพท์ตอนดึกๆเป็นสายสุดท้ายแล้วก่อนนอนบอกว่า คิดถึงนะ
เหมือนจะมีเฉียวๆมาประมาณนั้น แต่พอเขาเห็นว่าเราไม่ได้เป็นเหมือนที่ ที่เขาเข้าใจอ่ะในอีก part หนึ่งที่เราแบบไม่ได้อยู่หน้ากล้องอะไรเงี้ยเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะเขาก็รู้สึกว่าอ๋อไม่ได้เหมือนที่คิดอย่างเงี้ยก็คือ ก็ไม่มีความสัมพันธ์แล้ว
เขาชิงตัดสินเราก่อนอย่างเงี้ยเหรอคะปิงปองว่า
จากที่รู้สึกได้มันก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะพี่อ้อย
ค่ะแต่ก็มีบางบางครั้งที่เฮ้ยก็ดูเหมือนว่าชอบในความเป็นเราแต่พอเราผอมลงนิดหนึ่งไปเลยอะ
ชีไป
ซึ่งก็แปลกดี
ชีเป็นขาประจำคือถึงหนูจะแบบไม่ได้มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับว่าทางเพื่อนทางฝูงอะไรเงี้ยแต่มันก็จะต้องมีรสรักที่มันเซ็กซี่อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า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 
ชีก็จะแบบมันมาจุยมาจุยเราเขาเรียกภาษาอะไรกันนะนั่นแหละ
ค่ะ
พี่แปลไม่ถูกเลยจริงๆอ่ะ
เอาเราเราเรา
อ่ะไม่เป็นความสัมพันธ์ทาง
พี่อยากจะช่วยนะแต่พี่แปลไม่ถูก
คือ
กาย
เลยอ่ะ
นางกินเราค่ะนาง
อ่าอ่าสัมพันธ์ทาง
อ่าโอเค
กินเรานางกินเราแต่ว่าในวาระของความสัมพันธ์ไม่มีเพราะว่านางชอบคนที่มันบุบบับคนที่
กาย
อ่ะพูดกันตรงๆเพราะฉะนั้นแปลว่าคือไม่มีแฟนแต่มีเหมือนกับมี
มัน
sex partner อย่างเงี้ยหรอ
sex partner อยู่แล้วแบบเซ็กซี่สิบปีอย่างเงี้ยค่ะคืออยู่กินเฉยๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เออ
อยู่เพื่อกินกัน
อยู่เพื่อกินกันพอวันนึงเหมือนกับเราผอมลงอย่างเงี้ยชีก็ complain ว่า เธอไม่บึบบับเหมือนเก่าเลยนะ
แล้วก็ไปอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวกันนะแล้วแล้วทำไมอยู่กินกันแล้วทำไมถึงไม่เป็นแฟนกัน
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เราเคยรู้สึกว่าเราอยากเป็นแฟนกับเขาไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
เออมันก็เริ่มจากตัวเรา
ไม่
อืม
เอง
เห็นไหม
อ่ะเพราะฉะนั้นชัดเจน
ทุกอย่างมาจากตัวหนู
รู้สึกรำคาญเขาค่ะ
ตอนนั้นก่อนที่จะเข้าสู่วงการคือเป็นแม่ค้าแล้วหนูเข้ามาอยู่ในวงการได้ยังไงอะคะ
ใช่ หนูคิดในหัวใจทุกวันนะว่าหนูยังไงต้องได้เป็นดาราอยู่แล้ว
นี่คิดจริงๆ
หนูคิดแบบนั้นเลย
คิดจริงๆเชื่อมั่น
เชื่อมั่นจริงๆ แล้วเราเพราะ
เป็นคนบ้าๆบอๆเวลาอยู่กับเพื่อนอย่างเงี้ยก็จะเป็นนางกล้าแสดงออกนางอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วค่ะ
อืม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 
เราก็ถือว่าเป็นดาวเป็นตัวเด่น
ใช่
คือเป็นคนชอบ entertain คนอื่นเงี้ยเหรอ
เป็นตัว entertain
ใช่ชอบอยู่ในบ้าๆบอๆใน ในบรรยากาศที่บ้าๆบอๆอะไรอย่างเงี้ย อืม
ที่บ้านคุณพ่อคุณแม่โอเคไหมคะกับสิ่งที่เราเป็น
นี่เป็นคำถามเอาใหม่
พี่ฉอดค่ะนี่คือ
ขอพูดชัดๆนี่เป็นคำถามไม่ใช่คำด่านะเข้าใจปะ
เราไม่เคยให้พ่อให้แม่มาโรงเรียนไม่ให้พี่สาวไม่ให้ใครในครอบครัวมาโรงเรียนเลย
เอาวันพ่อวันแม่อะไรเขาเขาต้องเชิญผู้ปกครองมา
ไม่ให้มาค่ะไปดิวคนขายข้าวโพดพี่เป็นพ่อให้หนูหน่อย
ไม่ยอมรับถึงขั้นว่าบางครั้งแทบจะเขวี้ยงอะไรมาใส่หนูนะ
แม่บอกมาล่ะปิงปองวิ่ง
มุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก